น้องพร้อมมาไหนโอ้โหน้องพร้อมมาไหนเนี่ย น้องพร้อมมาไหนเนี่ย โอ้โห น้องพร้อมมาไหนรอตาด้วยไปจูงมือตาไปจูงมือตา โอ้ลงน้ำนะฮะ
ไปสั่งเลยเขาจะปิดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปสั่งเลย
ระวังตก ระวังตกนะระวังตกนะ อ้วนตกลงนาเลยนะ เดี๋ยวตก อ้วนเดี๋ยวตก เดี๋ยว เบาๆแม่ตามไม่ทัน อ้วน เอ๊ะบอกว่าช้าๆ ระวังระวังระวัง ฮึบ ฮึบอ้วนมาไหนวะเนี่ยอุ้ยอ้วนนั่งชิงช้าไหม อ้วนนั่งชิงช้าไหมเอานั่งเลยเอานั่งเลย เอาหนูนั่ง ไปจูงมือตาไปจูงมือตามาไป ไปจูงมือตามา เราพาอ้วนกับคุณตาคุณยายมาคาเฟ่แล้วนะคะ คุณตากับคุณยายเข้าแต่คาเฟ่นะคะแล้วก็คุณพ่อน้องพร้อมนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ช่วงยามเย็นนี่เป็นเวลา <laughs> ทุ่มหนึ่งนะนี่ เป็นเวลาทุ่มหนึ่ง สวยงามบรรยากาศดีมาก ดีมากเพราะว่ามาช่วงนี้จะแบบไม่ร้อน ไปเลยไปเลยมีชิงช้าด้วยนี่ นี่ เนี่ยชิงช้าเอา ให้ตาอุ้มให้ตาอุ้มนั่ง
ระวังนั่นไปทางคุณเด้อล่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะพาดูบรรยากาศนะคะ
มานั่งนั่ง
มันไม่ยอมนั่งหรอก พร้อมนั่งเปนี่ นั่งเปนี่เอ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 นี่ เอเอแล้ว โอ้โห ใครวะน่ะ <laughs> ลงเยอะ ยุงเริ่มมาแล้ว
กรุณาถอดรองเท้า
ชมวิวทิวทัศน์ ยามแลง <laughs> อ้วนหนูเดินเดินระวังเคิกอะเคิกอะเห็นไหม
ซื้อไปให้ยังน้อยเดี๋ยวนี้
ซื้อให้แม่นั่งกิน
ไอ้ยุงมีเนาะ
มีอยู่
มีเลย
บัวบ๊ายบาย
นะ
บ๊ายบาย สวยไหม
นะ
สวยไหมดีนะ
สวย
สวย คุณตาบอกสวย
บ่ได้ไปท้ายถึงคุณ
เออ ไปไหนอะ ไปไหนอะมันก็เล่นเล่นไปงั้นแหละ
ควายในควาย
อ้วนน้องอยู่ไหน
เดี๋ยวหมอกลงเป็นวัด ลงป่าเลย ไม่ได้ยั่ว